สวัสดีครับอยู่กับผมติ๊กสะเดิดลำเพลินโชว์ Official ครับคลิปที่สองของวันนะครับ พี่น้องครับ มาพี่น้องมา มาเบิ่งครับศิลปิน ท่านไหนนะครับ ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเดินทางมาถึงโดมแล้วนะครับ พี่น้องครับมีใครบ้างนะครับ ผม มาถ่ายให้เบิ่งพี่น้องครับ นี่รถกำลังจอดลงรถมานี่ผู้ใดเนาะนี่ สวัสดีครับ โอ้โห เป็นจังได้หมานบ่หมานบ่ เออ เอาถอยเลยถอยเลยหักเลยหักหักหัก นี่พี่น้องครับ เรามี เอฟ ซี ได้พี่น้องผมเบิ่งคลิปเนี่ยมี เอฟ ซี ผู้หนึ่งได้มักหูจักเราแห้งได้สองผัวเมียน่ะ
เราตรงเราตรง
<laughs> อีกอีก เออ เป็นไงครับผมลำซ้ำลำซ้ำบ่
ผู้ใดคือมาถอดเกิดเกิบทิ้งนี่
จังหวะเขาเจ้าถอดเกือบขึ้นรถ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ขอได้ ซื้อปนเด้
แบงได้หนึ่งขอร้อยหนึ่งนะ ขอร้อยหนึ่งนะ
ขอร้อยหนึ่งบ่
บอกอีหยังก็ขอร้อยหนึ่งนะที่ให้คือบ่ให้ขอเป็น เอฟ ซี เจ้าดิบ่เด้
โอ้ ไม่ยี่อันนั้นบ่
เอ
บอกว่ามียี่สิบแล้วก็สิเอายี่สิบเด้
้ย เออ
อืมมีเท่าไหร่เราก็สิเอาให้ได้เลย
เอาเที่ยง อืม นี่แหละ
พอแล้วบ่ค่ะ
ฮะ
พอแล้วบ่
ไฟตัวเป็นผู้ถ่ายคลิปก่อนหมู่
บ่
คลิปข่อยแต่ก่อนหมู่เลยแต่ที่แรก ถ่ายแต่ยุ่นงานยุ่นพันท่อง
จ้า
อ่าพันท่องเก่าถ่ายดูเรา
เรามาอันนี้ดูแล้วล่ะ
เอ้าข่อยลืมกดอัดบ่
อืม
โอ้ โอ้เลย โอ้สวัสดีครับลูกสวัสดีครับอันนี้พระเอกน้อยตัวนี้
สวัสดีครับ ครับผม
ได้ขึ้นได้ขึ้นบ่ ได้ฟ้อนบ่ปีนี้
ว่าได้ฝอนคร
เอั
บ
อ
มาเล่นมา
สุปีขึ้นนี่เนาะ
จ้า
อืม
อีกจักหน่อยก็เปิดเทอมแล้วล่ะจ้ะ
ครับ
ต้นเดือนหน้า
นะพิมพ์เดียวกันเลยเบิ่งดูพิมพ์เดียวกันเนี่ยคือแม่นี่
เออ
นะคือแม่
คือกันบ่จ้ะ
คือกันอยู่คือกัน
ฮ้อนแดดได้อายเขาห่ม
เจ้าบ่ยามไปคอยเขา
มีงานมื้อใดจ้ะ
มือแรกเลยนะครับมืออื่นมืออื่นมืออื่นงาน ทันทันทัน
อยู่ไสจ้ะ
อยู่อ่าสีเกตครับ
โอ้อยู่ศรีสะเกษ
เงินอยู่สีเกตนะครับมือแรกเดินทาง
จ้ะ
นะครับ สวัสดีสวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีครับ
คอยเป็น เอฟ ซี เจ้าเด้
ติ๊ก
เจ้าที่ให้ขึ้นมาให้คอยเป็น เอฟ ซี เจ้าเด้เจ้าจะให้คอยบ่
หายยัง
สามร้อยค่ารถไปกลับบ้านนะ
ก็เอาไงแต่ว่า
ค่ารถกลับบ้านแหมคอยเป็น เอฟ ซี เจ้าเด้
เป็น เอฟ ซี ป่ะ
เจ้าคอยจำมาจากได้คลิปเจ้าละ
เราเรา
ฮะ
อันนั้นมันเป็น เอฟ ซี นั่น
อีหยัง
มันเป็น เอฟ ซี ไอเนาะ เอฟซี
เจ้า
ทุกคน
เอฟ ซี ทุกคน คอยไทยก้อนหมูแล้วตะกี้ อยู่เหมือนเปิดมือไปเรียนอยู่พันท่องเก่าไหม
เรา หลอกอยู่หลายนี่คนเบิ่งเราหลายนี่
เพราะว่าแล้ว
ไปด่าเรา
ไปไทยเป็นไง ลำซ้ำบ่ ออกรอบจะไปจังมือให้บ่คัน
เรื่อยๆเรื่อยๆไปกรุงเทพอ่ะ
ยี่สิบบ่ บ่ฮอดบ่ออกงานบ่คันฮอดยี่สิบมือบ่
ถ้าไปกรุงเทพก็ครึ่งเดือนแล้วเนาะ
เงินบ่
แม่นในฮอดที่ดอกยี่สิบมื้อ
อืม วันตุข่อยก็สิยาวเลยเด้บัดนี้
ครึ่งเดือน
ตัว
ยาวเลยบ่
ยาวเลย
ไป
ออกไปนี่ หกมื้อ แต่วันที่หนึ่งได้หยุดสองมื้อ เออเขาเขาห่มเขาห่มไอ้เขาห่มไอ้ข่อยไปใช้บันไอ้ข่อยแต่พอ
โอ้ยจังได๋สิบุ
สิเขามาว่าไอ้ข่อย
จะไปทางใดเดีย
คือเห็นอยู่เขาดูบนรัดบางหันลงคลิปอ่ะ
ว่าหันนั้นสวนกันอยู่ไปจอดเติมไฟอยู่ปั๊มน้ำมัน
อืม เอามันหอดแปดที่แล้วเจ้าสัมผัสเจ้าผู้เดียวนี่แหละ
ชาร์จไฟอยู่ ชาร์จยังไง
ครับผมเสียเวลาเวลา สัมผัสไอ้เนี่ยนะครับมื้อนี้
วันที่เออมื้ออื่นบ่งาน
ครับมื้ออื่นผมเล่นงานอยู่ศรีเกษแล้วก็หยุดมื้อนึงเดินทางไป
สีเกตบ่
อ่าปาจีน
อ๋อ
ไปปาจีนแล้วก็เข้ากรุงเทพ
กรุงเทพจักมื้อบัด
สี่มื้อ
อ๋อ
สี่มื้อฮอด ที่หนึ่งวันที่หนึ่ง หนึ่งสองสาม แล้วก็ สี่หาอยุธยา หยุด
จังว่าฮอดสิ้นเดือนเลย
ยี่สิบสองงานบ่เดือนหน้า
เดือนหน้าก็หลาย
ยี่สิบสองงาน
โอเคโอเค
ครับ
งานเริ่มมาเลย
แต่ว่าเดือน เดือนธันวาเนี่ย ยี่สิบหกงาน มกรานี่ประมาณยี่สิบเอ็ดงาน กับ
อืม
ถือว่าปีแรกประสบความสำเร็จได้เด่น
ว้ายมันก็หลายแล้วเนาะสุดยอดอีหลีครับปีแรกของสาวน้อยลำเพลินโชว์
อีหลี ครับผมรับสองตำแหน่งได้ผมอ่ะ
เป็นยังไง
ว่าไอ้เคล็ดศาสตร์ความเล่นตลกความแหละ
เด้เอาเอาเอาไปสู่ไป
อืม ความจนมันความจนมันเฮ็ดให้เฮาสู้ได้
เออ
เห็นบ่
แม่นสู่ไปตัวบ่สู่ก็บ่ได้ดิ
ครับผม แต่ผู้เฒ่าเพิ่นยังปีนเหล็กได้กูลองมึงกันนะว่าซั่นมันก็ได้ค่าแรงเพิ่มขึ้นอีกเนาะ แม่นบ่ล่ะมันเฮา นี่ล่ะสามงานที่สามคือถ่าย YouTube บัดทีนี้
คนติดตามเท่าไหร่เนี่ย
สี่พันกว่านึงอะ
อ๋อยอดวิวไล่ไปไล่ไล่ไล่สุดเท่าไหร่แล้วยอดวิว
สี่พันกว่า ประมาณหมื่นหนึ่ง
ที่สุดแล้วแม่นวะ
สุดแล้ว
แค่แค่หมื่นนึงวะ
หมื่นครับ
โอ้
หมื่นหนึ่งก็ลงคลิปก็คลิปละ สองพันสามพัน
โอเค
แปดพัน ประมาณต่อคลิปนะครับก็สี่ร้อยห้าร้อยก็มีร้อยก็ร้อยกว่าก็มีครับแต่แต่คลิปถ่ายเจ้านี่ก็สิ ปังอยู่เลยนี่ถ่ายรูปไหมฮะ นี่ครับพระเอกต้นวิมลชัยครับเดินทางมาถึงแล้ว
จักหา หาร้อยวิวก็ ขอบคุณหลายๆกันแล้วกันครับหาร้อยวิวก็สุดยอดแล้ว
ฮะ จาวาห้าร้อยวิว บอกพี่น้องที่ล่ะคลิปนี้ถ้าถึงห้าร้อยวิว
หาร้อยวิวยอดนี่เพิ่นสิเบิ่งหยัง
อ่ะเบิ่งเจ้าเลยล่ะ
นอนก็ว่าได้นอนนี่ตาตุบๆนี่มัน
อืม เบิ่งเจ้าเลยล่ะสัมผัสเจ้าเลยล่ะ นี่พี่น้องครับบรรยากาศ คลิปที่สองของมือนะพี่น้องครับ
ในมื้อได้คลิปนี่
เมื่อวานได้สองคลิป
สั่งได้ได้แล้วแม่นบ่
ได้ละไอ้ได้สามสิบเหรียญละ
นี่ นี่
สามสิบสี่สิบเหรียญละ
สู่ไปสู่ไปขยันเอาตัว
ครับผม ครับผม
โอ้
ไม่ได้ร้อยเหรียญน้ำเขาแน่ยังวะ
เออ
<laughs> ครับผม
มีภาพพระเอกหน่อยมาก
นี่พระเอกหน่อย
ปิดเทอม
ครับผม
ตอนน้ำโชค
นำโชค
นะครับ
ลูกเขยด้วยนี่เสเป็นลูกเขยอยู่ อยู่มอใดละ
ใช้ลูกสาว
ฮะลูกสาวอยู่มหนึ่งมหนึ่งม
ลูกสาวมหนึ่งพะนะ
มหนึ่งมสาม
อ่าอยู่มหนึ่งเลยลูกสาวเพิ่น
วิไล วิไลวิไล วิไลใหญ่ผู้ใหญ่เนี่ยอยู่วิไล
ครับ
อ่าพี่ผู้ใหญ่เนี่ยสิบแปด สามสาวพุ่นดิ
อ่าตัว
โอ้ย เอาไปใช้เงินน่ะคันมันมีผู้มาแต่งอ่ะ
ป่าตัวสาวสาวพะนะ
<laughs> สามสาวพุ่นแล้ว ธรรมดาติเนาะ
ธรรมดาเป็น
อืมซื้อแม่มันได้ฮอดงัวคู่พุ่นเนาะ เจ้านายศิลปินเฮาก็เดินทางมาเรื่อยๆเนาะแม่นบ่ครับ
วันนี้เฮาทีมสาวน้อยวงหนึ่งว่างมือหนึ่งครับพี่น้องครับ
ครับ
ว่างมือหนึ่ง มืออื่นกลับไปภูเขียวหากยาวเลยบัด ยาวเลยคือบ่มีมือบ่มีมือว่างเลยบัด
โอ้สามร้อยมื้อเต็ม
นอกจากสิมือเดินทาง
บัดที่นี่คันสมมุติว่าวงหนึ่งเต็มแล้วบัดนี้จ้างวงสองอะไรเด้คือกันเด้
ตอนแล้วส่วนตัว
เออคันมักสาวน้อย
วงหนึ่ง วงหนึ่งไปว่าได้เนาะก็ต้องมันก็เฮ็ดวงสองมาเพื่อรองรองรับล่ะ
แม่น อืม แม่นแต่น้อยมีวงสามเด้บัด
โอ้ยสิปวดไปดอก
<laughs> วงสามกับเจ้าแล้วพี่
วงสามพะนะ เอาหนึ่งกับสองก็ให้มันได้ได้หลายๆก่อน
ครับผม
วงสามค่อยว่ากัน
ไกลแล้วไกลแล้ว นี่
ถ้าหนึ่งสองอยู่นี่ก็ ซ้อมตำกันอยู่
ครับผมนี่รถบ้านพี่น้องครับ เมื่อเมื่อใด อีกจักห้าปีผมก็สิมีจักคันอยู่ดอกพี่น้อง
ได้สองปีมั้งล่ะ
<laughs> ฮะ
ขยันไทยก็สองปีก็ได้แล้ว
แม่นบ่
ขยันไทย
นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับพี่อ้ายสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ผมนำ
ขอบคุณครับอ้าวขอให้ขยันขยันช่องซื้อช่องยังก่อนติดตามติ๊กสะเดิด
ครับผม ติ๊กสะเดิด ลำเพลินโชว์ Official ครับ
ตามเพื่อนชั่วนะครับขอให้
ครับ
คนติดตามได้หลายนะครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นอาเพิ่นหอมนะครับก็
แบ่ง เอฟ ซี ไอมานำเลยเด้อ
เออ
<laughs>
คดีช่องอ้ายคณะอ้ายไทยก็ได้ใจฝากได้สินะ
ครับ ครับผมขอบคุณ
พี่น้องเพิ่นก็จะเบิ่งอยู่เรื่อยๆครับอ่าเฮงๆปังๆ
ขอบคุณไอเด้อครับเด้อ อ่าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับปิดคลิปให้นะปิดคลิปให้นะ
อ่าขอบคุณครับ
ครับ
อย่าลืมนำไปศรีสะเกษอำเภอ
ศรีรัตนะ
อำเภอศรีรัตนะเนาะ
ครับ
สาวน้อยเพิ่นโชว์มื้อแลงมื้ออื่นอื่นมื้ออื่นนะครับ
ครับ
แล้วก็มื้ออื่นก็วงหนึ่งก็ไปภูเขียว
ครับผม
นะครับมีมีกลุ่มปิดบ่
นะ
มีกลุ่มปิดบ่มื้อ
มื้ออื่นน่าสิบ่ทันมีครับ
บ่มีเนาะ
ครับ
เอาขอบคุณครับ
โอเคครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ
พักผ่อนก่อนท่านได้นอนอยู่
ครับครับขอบคุณครับไปครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่ด้วยครับพี่น้องครับผู้ใดกดไลค์คลิปนี้ขอให้ร่ำๆรวยๆสุขสุขคนสวัสดีครับ